เมื่อกี้เมื่อกี้นั่งเรือมาเกือบตาย
อืมเขาพูด เป็นไงไฮโซเพลง แม่ยายไฮโซ <laughs> ใช่หมดเลยลงเปิดได้ทุกที่
ก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปตรง Diving Center ไปเช่า
ไปทำอะไร
ไปเช่าพวกอุปกรณ์การลงน้ำกิจกรรมทางน้ำต่างๆ เช่นแบบ
แล้วว่ายน้ำเป็นไหม
ว่ายไม่เป็นก็คือเขาไม่เป็นไรเพราะว่ามีชูชีพให้ แต่วันนี้ฝนตกนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ ตื่นมาวันที่สองฝนตกหนักมาก หนักมากแบบตั้งแต่เมื่อคืน ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลย ไปกินข้าวเช้าแล้วก็ต้องมานั่งแกว่วอยู่ที่บาร์นะคะ แต่ก็โอเคเพราะว่านี่เพราะว่าบาร์นี้เขากินฟรี อยู่ในแพ็กเกจที่เราซื้อมาก็คือ ดื่มเท่าไหร่ก็ได้ดื่ม อะไรก็ได้ในเมนูที่เขาให้แล้วก็มีของว่างให้สามเวลา อดลงไปเล่นน้ำเล่นจากุซซี่ไม่ได้เลยฝนตกหนักมาก
แต่เพลงก็น่าลงไปเล่นนะ ไม่อันตรายหรอกจริง
เหรอ
อืม
จริงๆเมื่อวานเนี่ยเขามีให้อาหารปลาตอนห้าโมงแล้วเราไม่ได้ลงไปไงเพราะว่าเราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ค่อยลง
เห็นฉลามมาเต็มเลยจริงๆตัวเองน่าจะลงไปเลยนะ
กะจะฆ่าใช่ปะ
เผื่อฟุกเผื่อฟุก
ขึ้นไม่ได้ โอ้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 ยาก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  อ๋ออ๋ออ๋อพยูนพยูนเกยตื้น
สนุกไหม
น้ำมันตื้นไปหน่อย
แล้วเห็นอะไรบ้าง
เห็นปลานีโม่ ฉลาม baby shark เรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ อากาศดีมาก แดดดีมาก เหมาะกับการเล่นน้ำดำน้ำสุดๆ แต่ว่าก็คงไม่ได้เล่นแล้ว เพราะว่าต้องกลับนะคะ เมื่อวานเนี่ยมันอากาศไม่ดีฝนตกทั้งวันเลย ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลย ได้ลงไปให้อาหารปลาฉลาม แต่ว่ามันก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วในกล้องก็ถ่ายไม่ค่อยเห็น เนื่องจากว่าฝนมันตก แล้วก็เลยทำให้น้ำมันขุ่น ก็เลยแบบ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ จริงๆ Maldives ก็จะฝนตกเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า ก็อย่าลืมเช็คอากาศกันมาดีๆนิดนึงละกัน เพราะว่าช่วงที่เพลงมาเป็นช่วงที่เหมือนมรสุมเข้าพอดี คือเพลงเนี่ยเพิ่งเคยมาครั้งแรกก็รู้สึกว่า เออ ก็ดีนะ แต่ว่ามันยังไม่ใช่อย่างที่คิดเท่าไหร่ คนที่เคยมาก็น่าจะพอรู้ว่ามันถ้าไปโรงแรมดีๆ มันก็จะราคาค่อนข้างแพงเลยแหละ แบบเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยเราก็แบบลองมาแบบ ราคาจับต้องได้ ทริปที่เพลงมาก็ราคา รวมตั๋วเครื่องบินรวมอาหารเครื่องดื่มทุกอย่างรวมที่พัก เต็มที่ไม่เกินแบบ ไม่เกินห้าหมื่นต่อคนนะคะ สองคืนนะคะ ถือว่าราคาดีมากๆเลย อย่ามาด่าว่าอวดรวยนะ เพราะว่ามันคือความจริงอะ ถ้าเกิดว่าใครใครเคยมาก็จะรู้ว่ารีสอร์ทดีๆอะเขาเป็นแสนกันทั้งนั้นเลยนะคะ ก็คงไม่ได้รีวิวอะไรมากค่ะวันนี้ถ่ายคลิปสนุกสนุกเฉยๆ เพราะว่ามาเที่ยวเองกับครอบครัวก็เลยแบบว่าถ่ายให้ชมกันว่าเออเป็นไงบ้างเผื่อใครสนใจ ใครอยากรู้ detail ว่ามายังไงหรือว่าที่ที่เพลงพักที่ไหนเนี่ยสามารถหลังไมค์มาถามได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวไปทานข้าวเช้าก่อนนะ บ๊ายบาย